ดูฮะ นี่ฮะมานี่ฮะมานี่ฮะ มาดูฮะ ดูการเบ็ดฮะ
แบบคนหลัง
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่หลังโรงเรียน ครับว่างครับ ไม่ว่างหรอกครับคาบเสรีครับไม่มีอะไรทำครับ มาเอาชีวิตรอดที่หลังโรงเรียนครับ
ดูหน่อยนะปลาไหล
ดูครับดูครับ ดูครับมีแต่ป่าครับหน้าอาคารครับ อาคารอะไรไม่รู้ครับ ภารกิจหลักของเราก็คือ มาหา ลังมิม แต่ดูเหมือนว่า จะไม่มีเลยนะครับ นี่ครับมาบ้านพักครู โคตรเวอร์ครับตกแต่งด้วยเถาวัลย์ครับ ตกแต่งด้วยธรรมชาติครับดูครับธรรมชาติเกาะบ้านเต็มเลย เทรนใหม่นะครับ ลองไปปรับใช้กันดูได้ นี่ก็เป็นบ้านพักครูล้วนๆเลยครับ เราพบเจอปลา
ปลาหมอครับ ปลาหมอครับ
หมอฝูงบักใหญ่
ไม่รู้ปลา
ดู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 
นะครับ
ดูดูดู
สูงตัวนั้น อ้วนปุ๊อยู่มึงอ่ะ
มาดูปลาหมอครับ
ดูดูปลาครับดูปลาครับ
ตัวอ้วนๆเลยครับ
ขนาดตัวนั้นตัวใหม่
ดูปลาดูปลาดูปลา นี่นี่นี่
โอ้เบ็ดมาสิ
ดูเหมือนว่าพาน็อตเราจะออกข้อเสนอคือ
ได้ดีเด้
ซื้อเบ็ดดวงละ5 บาทเพื่อมาซิดปลานะครับ ดูครับปลาบอนปลาบอน
EP หน้าเราจะมา แอบตกปลาหลังโรงเรียนครับ
เรามาต่อ EP 2จะมาหาคันเบ็ดก่อนนะครับ เอาละตอนนี้เราได้คันเบ็ดแล้ว
คุณน็อตครับช่วยอธิบายขั้นตอนหน่อยครับ
เราต้องเราให้มันร่อนๆนะ
เราต้องเหลา ให้กิ่งมันร่อนนะครับ อย่าให้มีติ่ง
เราไม่ต้องเอาอันใหญ่นะ
เราไม่ควรจะใช้อันใหญ่
เพราะว่า
เพราะอะไรครับวันนี้เพราะอะไรครับ
ปลาตัวเล็กนะ
เพราะปลามันตัวเล็กนะครับ
ปลา
เอาล่ะแล้วดู
เหี้ยอย่างนี้อ่ะ
ดูควายเลยนะครับ
ต้นไม้สีตาย
อุปกรณ์ครับดูอุปกรณ์ครับซึ่ง
เราจะใช้เอ็นขนาด 0.1 มิลนะครับ
พาน็อตบอกว่า
เพราะวันนี้เรามาตกปลาเลยครับ
เพราะว่า
เบ็ดเราใช้
เรา
0.5 ครับ
ไปมูแนว
นี่ครับ
ดูครับดูครับ
นี่ครับ นี่ครับ 0.5 ครับ
ส่งตรงจากจีน
ส่วนเอ็นครับส่วนเอ็นครับ
นี่ครับเอ็นครับ
นี่ครับ
อู้
เอ็นครับแ
ส่วน 1.0 ครับ
โห 1.0 นะครับ
ข็งข้างครับนี่ครับ
1.0ครับเส้นเล็กมากครับ
โอ้ของ
เสร็จเลยครับ
เส้นเล็กน้ำตกครับ
1.0ครับ
แล้วดวงเบ็ดล่ะครับดวงเบ็ดเท่าไหร่ครับ
น้ำใสครับไม่มีครับ
ต้องเบ็ด 0.5 ครับ
โอ้ 2.5ครับโอ้ของจริงครับ
ตัวเบ็ด 0.5 นี่ครับ
ฮะ
ดูครับดูครับ
นี่ครับ
ขอดูเบ็ดนะครับ
นะครับการ
ดูวิธีมัดครับ
เห็นครับ จับไว้ครับ
มัด
ครับ
เราจะทำการยักเบ็ดแบบพานน็อต
ครับ ครับ
แล้วก็ม้วน
นี่ครับหมุนครับหมุนครับ โอ้จับไม่โดนครับ
ม้วนอ้อมๆครับม้วนอ้อมๆแล้วกล้องไม่โฟกัสอ่ะ
แล้วก็แหย่เข้าหูนี่ครับ
แล้วก็แหย่เข้าหูนะครับ
แง่ครับโอ้ไม่โฟกัสครับแง่ครับ
ตรงนี้นะครับ
นี่ครับแล้วครับ
โอ้ขออภัยด้วยครับสำหรับกล้องที่ไม่โฟกัสครับหวังว่าจะ
แล้วตรงนี้ครับ
มีโอกาสจะสอนอีกนะครับ
แล้วก็หูดมันดีๆนะครับ
เอาเรื่องเอาเรื่อง
นะครับ
และจากนั้นเราก็ทำการหูดแล้วก็กัดไปที่เอ็นนะครับ
น่าจะอยู่นะครับ
น่าจะ ปลาไม่น่าจะดึงเบ็ดขาดนะครับเบ็ดของพานน็อตเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเบ็ดไม้ไผ่แห้ง
น่าจะเอาอยู่แล้ว
นี่ครับนี่ครับ
โอ้ไม่ไผ่บาทนึงครับจังหวะนี้โง่
ตะขอครับ แล้วเราจะเอาเหยื่อออกมาผสมน้ำครับ
เราน่าจะใช้เป็นเหยื่อ
เหยื่อที่ผมใช้ทุกวันครับ
อะไรครับ เหยื่ออะไรครับ
เดี๋ยวเอาออกมาให้ดูครับ
ใช้สมุนไพรนี่
เนี่ย แม่งเอ้ยจะใส่วะนี่ครับ
หาเหยื่อไม่เพิ่มหาเหยื่อไม่เจอครับ
อันนี้มันเหลือครับอันนี้ผมไปตกแล้วมันเหลือครับผมก็เลยเอามาครับ
นี่จะเป็นเหยื่อของพานอตครับที่ใช้ประจำครับ
มันเป็น นี่ครับ
โทษทีครับไม่โฟกัส
นี่ครับ
นี่จะเป็นเหยื่อของพานอตครับ
นี่ครับยูฮูครับ
ยูฮูครับเหยื่อยูฮู
นี่ครับ เป็นไฮเกรดเข้มข้นครับ เราจะเทลงไปนะครับ
นี่ครับนี่จะเป็นเหยื่อที่พานอตใช้ประจำนะครับ
อย่ายูทู
เหยื่อยูฮู
นี่ครับเว้ยเกือบเฮีย
เหยื่อยูฮู
เราไม่ต้องผสมมากครับ
เราไม่ต้องผสมมากครับ
นี่ครับเรามาดูครับการผสมน้ำครับ
เราจะตามพานอตไปนะครับ อันนี้จะเป็นบ่อปลาเล็ก ซึ่งไม่น่าจะมีปลานะครับถ้ามีนี่ผมเอามันไปแล้ว
นี่ครับใส่น้ำพอ
พอยุ่มๆครับ
เจียๆครับ ก็ขยับครับ
แล้วผมได้เห็นฝูงนก แล้วก็ ยุ่มๆให้มันเข้ากันครับ
ไม่รู้ว่าปลาจะกินไหมครับ หรือว่าหมายธรรมชาตินี้กินครับนี่ปลาเลี้ยงครับ
ใช่ครับนี่จะเป็น ปลาที่ดูเหมือนว่า ปลาที่นี่คุณครูจะแอบเอามาปล่อยนะครับแล้วนักเรียนก็แอบมาจับเหมือนกันนะครับ
ปลาแล้วก็มาจับมันครับ
เราแฟร์ๆครับเรากันเองครับ เราไปดูวิธีการตกกันดีกว่า Let's go และตอนนี้ เรามาถึงที่ตกปลาแล้วพานอตก็ กลับไปทำอะไรก็ไม่รู้และไอ้พวกนั้นมันก็วิ่งกลับไปแล้วมันอ่อนแอมากเลยนะครับ
เนี่ย
กลับไปแล้วดูมันว่ามันจะไปอยู่ทางนู้นเอาละครับตัดมาอีกทีครับ พานเตอร์และพานเหลิม เขาได้ไปคนละตัวแล้ว มีไซส์ฮะมีไซส์ฮะ ดูฮะ
เท่ากันครับ
ไซส์ครึ่งขีดฮะ
ปลานินไข่
ดูฮะดูฮะ
ปลานินไข่ดิ
สุดยอดฮะสุดยอดฮะ
ปลานินกับปลาอันนี้ดิ ใครเต็มท้องเลย
นี่ครับนี่ครับ เขาน่าจะ กินบ่ายนี้ครับดูพาเตอร์ครับพานเหลิมได้ไปแล้วครับ ผมก็ได้หนึ่งตัวครับน่าจะเป็นลูก เอาละผมไปตกต่อก่อนดีกว่าครับ โทษเอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมได้ ปลานนจันทร์ เดี๋ยวผมจะถ่ายใกล้ๆให้ดูครับ มาดูฮะ โอ้อยู่หาก่อน ดูฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ ปลานวลจันทร์อ่ะ นี่ฮะปลานวลจันทร์ ตัวแบบ ไซส์กำลังดีนะครับพอที่ย่างอร่อยมาก และแน่นอนเก็บ แล้วครับตอนนี้เราได้ย้ายหมายมาฝั่งนี้กันหมดแล้วซึ่ง ฝั่งนั้น เบ็ดผมขาด ไม่รู้โดนปลาอะไรครับกินเบ็ดผมไปด้วย น่าจะเป็นเฮอะ ปลาใหญ่ฮะ ประยุทธ์ และนี่คือ ปลาที่เราได้ครับนี่ปลานวลจันทร์ ปลานิล ปลากีเดิด หรือไม่รู้ปลาที่อะไรก็ไม่รู้บ้านผมเอิ้นปลาเข็ง
ปลาหมอบอกครับ
อ๋อปลาหมอ ปลาหมอนะครับ ไปดูผ่านเตอร์ฮะดูผ่านเตอร์ฮะ มันตอดฮะมันตอดฮะ มันตอดฮะ แล้วจังหวะนี้ หลุดฮะ น่าเสียดายเหลือเกิน
อ๋อถูก ต้องเล็กหยังบักต้อง
และปลาบอนขนาดใหญ่
ถือของกูแล้วกัน
และจังหวะนี้ผ่านวัดเราไม่พลาดฮะ ได้มาหนึ่งตัว ไซส์พอดีกินฮะ นี่ฮะพอดีอิ่มไม่อิ่มหรอกฮะพอดีฮะ ปดไอ้เหี้ย
ไปแดกแม่งกับปลาตายไปปะ
แต่จังหวะนี้ผ่านออฟ ผ่านออฟฮะ ผ่านออฟ
เอา
ผ่านออฟ
เอา
มันคาฮะมันคา
เอาขึ้นไหมดึงขึ้นไหมดึงขึ้นไหม ดึงขึ้นไหมวางลงไปย่างลงไป อ๋อมึงต้องลงน้ำนะเพื่อน
จังหวะนี้ครับผ่านออฟต้องเสียสละตัวเองแล้วฮะ
มันพันวะพันงานฮักฮักฮัก เออคือแล้ว นั่นติดทับไปนะ เอาลงไปไหมเอาลงไปไหม มันติดยัง
ติดไหม
มันติดจังไหน
โอ้มันอันนั้น
กูรู้กันอีคืออีไตบอกกูนี่
ดูฮะดูฮะ
เครื่องหอน
ได้แล้วได้แล้วได้
คิดอ๋อไอ้
ดูฮะดูฮะ
มึงใต้ตัวไหนเนี่ย
บลูอ่ะ
ใต้สูง
นี่ปลาของผ่านออฟฮะ ติดไป
ไม่เปิดเกมเน็ตพอดีต้อง
มาดูฮะใส่ปลาพี่ปลาผ่านน็อตฮะ ไปดูที่ไปแล้ว จังหวะนี้มีครูมาฮะท่านผู้ชมท่านผู้ชมฮะ เพื่อนเพื่อนพี่ๆฮะ ครูฮะ Run. ประกันไปได้แล้ว ไปแล้วไอ้เหี้ย ไปแล้วครับ เราเปลี่ยนที่ เราเปลี่ยนสถานที่ตกฮะ
รับ
มาดูที่ผาน็อตอีกครั้งฮะ เฮ้ยนี่ปะ
ถึงทุนก็ต้องลึกมาก
แต่ดู ผ่านออฟ เรียงกันเลยฮะผ่านน็อตผ่านออฟผ่านเตอร์และผ่านเหลิม
อุ้ยบ่ได้ได้ไงวะ
เดี๋ยวจังหวะนี้ชุนดิ้งเฮ้ยจังหวะนี้ผ่านน็อต จังหวะนี้ผ่านน็อต เอ๊ะเขาได้มาแล้วฮะ
เอาให้มันหมดครับ
เขาได้มาแล้วฮะ ปลาหมอฮะปลาหมอฮะ ดูดิฮะ ผ่านเหลิมฮะ ผ่านเหลิมเขาได้มาหนึ่งตัวแล้ว นี่ฮะ
อ้วนจัด
ไซส์ครึ่งขีด
อ้วนจัด
ไซส์ครึ่งขีดฮะ
มันค่อนเครื่องขีดไอ้สัตว์
โฟกัสฮะ
อ้วนจัด
ดูฮะดูฮะ แล้วครับวันนี้เราอยู่กับพาน็อตสองคนที่สระน้ำเมื่อวาน ซึ่งเพื่อนๆเขาเรียนกันหมดแล้ว พวกผมแวะมาตกปลาเล่นๆสักหนึ่งชั่วโมง ดูฮะดูฮะ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ฮะตอนนี้เราได้ปลาฮะพาน็อตได้ปลาแล้วครับดูฮะดูฮะเราจะมาดูครับ ดูครับ ดูฮะดูฮะ ดูฮะดึงไปแล้วฮะ ดูฮะ ดูครับดูครับมันมาแล้วครับ มาแล้วครับดูโอ้โหดูตัวปลาครับดูตัวปลาครับมันไปแล้วครับ มันไปแล้วฮะ ดูฮะดูฮะ
ต้องรีบผมไม่ได้ครับ
ดูฮะดูฮะ ดูครับไอ้เหี้ยแม่งตากล้องตกน้ำ ดูครับดูครับ
เราต้องเล่นปลา
ไม่ต้องรีบครับเราต้อง
ถ้าปลาวัดขึ้นเราต้องพยายามทำอย่างนี้ ดูมือครับมือ
ดูมือครับดูมือพาน็อตครับ
ครับ
นี่ครับดูครับ ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่นะครับ
เนี่ย เราพยายามอย่าให้เชือกกับคันเบ็ดตรงกันครับ ถ้าตรงกันมันจะขาด
โอ้ เฉียดเลยเนี่ย โอ้ดูฮะ นี่ครับตัวนี้ครับตัวนี้ฮะ ดูฮะ
มันจะระวัง
มาแล้วฮะมาแล้วฮะ
เพื่อนนะคันให้
ดูดูดูการเบ็ดฮะ ดูการเบ็ด ดูฮะดูฮะ ดูจังหวะนี้ฮะดูจังหวะนี้ มีปลาอะไรครับดูครับดูครับ โอ้ ปลายี่สกฮะ ปลาน็อตบอกว่าโดนยี่สก การ ดูฮะ ระหว่างคนกับปลา ดูฮะดูฮะดูฮะตัวใหญ่มากฮะ โอ้โห เหี้ยอะไรเนี่ย ระวัง ไม่ แรงแล้วฮะ น้อยบอกว่าปลาใกล้หมดแรงแล้วฮะ แต่ตอนนี้ ดูฮะ ดูฮะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูฮะ ผมถ่ายให้ดูฮะ ดูฮะดูฮะดูฮะ ดูฮะผาน็อต vs ยี่สก จะ <laughs> เติงน้ำดูฮะผาน็อต vs ยี่สกฮะ นี่มาแล้วฮะ มาแล้วฮะ นี่มาแล้วฮะ
มาครับ
มาแล้ว
นะฮะ VS ที่สุดครับ
มาแล้วฮะ ยี่สกฮะยี่สกไซส์สวยๆฮะ
นี่ฮะ
ยี่สกฮะ
นี่ครับ
ดูฮะ
นี่ครับใช้
นี่
หลังโรงเรียนครับ
ยี่สกไซส์สวยๆ
เต็มปากครับ
โคตรโหดเลยฮะ ดูฮะ สำหรับปลาตัวนี้เราจะทำยังไงดีฮะ
เราจะ เอาไปลาบครับ
<laughs> สวยฮะสวย
นี่กับจุลพันธ์ฮะทานก็เหนื่อยเหมือนกันครับ
สวยฮะ แล้วสำหรับผม เปียกฮะ
ผมก็เปียกเหมือนกัน
<laughs> ตกน้ำ